คงจะไม่ยาวมากแต่ว่าจะเชื่อมร้อยในความพยายามในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเราเนี่ยภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นได้ทำอะไรมาบ้างและจะทำอะไรต่อผมจะสรุปสั้นๆเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับได้เห็นว่าเราไม่ไม่อยู่นิ่งแน่นอนแล้วก็ผลมันได้เกิดขึ้นแล้วแล้วทีนี้ผมจะได้ขยายไปยังภาพใหญ่ด้วยว่าในภาพใหญ่ๆถ้าจะต่อสู้กันทั้งขบวนเพื่อจะล้มล้างตรงนี้เนี่ย มีความคิดอย่างไรบ้างบังเอิญว่าอาจารย์ชูพงศ์นะครับท่านได้ โทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้นะครับก็บอกว่าช่วยฝากด้วยบังเอิญก็ใจตรงกันอีกแล้วนะครับอาจารย์ชูพงศ์ก็คือเอาเป็นว่าผมจะเอาภาพใหญ่แล้วก็ลงมาหาภาพเล็กแล้วก็เล่าถึงความพยายามของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ผ่านมาแล้วก็ที่จะทำกันต่อจากนี้ซึ่งเพื่อนเอกได้พูดแล้วเรื่องของ ยู เอ็น แต่ผมจะย้ำภาพอีกทีหนึ่ง วันนี้นะครับพี่น้องการต่อสู้ ของขบวนของประชาธิปไตยเหล่านั้นให้ปักหลักอย่างนี้ชัดเจนเลยว่าการรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ต่อให้พยายามจะทำเนียนนะต่อให้จะมีการมีคนตายน้อยกว่าสมัยที่มายิงประชาชนซึ่งอันนี้ต้องตั้งคำถามนะน้อยกว่าจริงหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าการกระทำถือต่อให้มีการลงนามลงพระปรมาภิไธยโดยกษัตริย์ภูมิพลหรือไม่ลง นะครับก็ถือเป็นการกบฏโดยสิ้นเชิง กบฏต่ออำนาจของประชาชนต้องปักหลักตรงนี้ให้แน่นนะครับ อำนาจของเราไม่เคยมอบให้นายประยุทธ์ เราเลือกตั้งไปแล้วแสดงเจตจำนงไปแล้วแต่มันเอาปืนมาจี้หัวเรามาทับหัวเราแล้วยิงพี่น้องเราเนี่ย นะครับถือว่าเป็นกบฏโดยสมบูรณ์แล้วนะครับเมื่อเขาเป็นกบฏนะครับตราเส้นไปตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนี่คือกบฏครับ ถ้ากษัตริย์ภูมิพลลงนามด้วยอีกครั้งหนึ่งก็อย่าได้ถือเป็นประมุขที่มีความชอบธรรมเลย ในเมื่อประมุขในระบอบประชาธิปไตย นะครับ เป็นผู้ที่ทำลายหลักการประชาธิปไตยเสียเองก็อย่าให้มันได้มีประมุข ก็ถือกับว่าเป็นกบฏไปด้วยเลยนะครับเพราะอำนาจสูงสุดจริงๆเป็นของประชาชนไม่ใช่ของกษัตริย์ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้น ถือว่าต้องถือพวกนี้เป็นกบฏในเมื่อเป็นกบฏสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจะตั้งรัฐบาลมากี่ชุดกี่หน่วยกี่เหล่านะครับจะมีลายเซ็นกี่ลายเซ็นของกษัตริย์ภูมิพลหรือเอาทั้งราชวงศ์จักรีมาเนี่ย นะครับ เราไม่ยอมรับ เมื่อไม่ยอมรับจะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นปรากฏการณ์เหมือน เหมือนเสรีไทยครับ อำนาจใดก็ไร้ค่าถ้าไม่มีใครยอมรับมันนะครับ เราไม่ให้ราคามันเสียอย่างเนี่ยมันไม่มีค่าเลยเป็นศูนย์นะแล้วถ้าเกิดพลังของคนไทยทั่วโลกวันนี้เรามั่นใจอยู่แล้วว่าคนเสื้อแดงคือเสียงส่วนใหญ่อยู่แล้วจากการเลือกตั้ง แล้ววันนี้ความพยายามทั่วโลกเนี่ยดูอเมริกาเยอรมัน อี ยู ทั้ง อี ยู นะครับเขาแสดงเสียงมาชัดเจนว่าการรัฐประหารนี่เป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่เขากังวลเพราะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งเราได้พูดมาแล้ว นะครับซึ่งทำในสิ่งที่สมองหมาปัญญาควายเท่านั้นจะทำกันได้ในโลกสมัยทุกวันนี้นะถ้าคุณไม่ดึกดำบรรพ์คุณคิดอย่างประเทศไทยทำอย่างประเทศไทยไม่ได้ แล้วไอ้ขบวนการพวกนี้มันเลือดเข้าตาหรือว่านะตามันมันบอดหรือว่ายังไงไม่ทราบล่ะทำในสิ่งที่ทั่วโลกเขานะหัวเราะนะครับ คือเรามองกลับไปแล้วก็สะท้อนใจไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือยืนยันในหลักการว่าเราไม่เอาด้วย จำได้เสรีไทยตอนนั้นนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลในประเทศไทยประกาศว่านะครับต้องช่วยญี่ปุ่นใช่ไหมครับไปช่วยเข่นฆ่านะครับ กับชาวเพื่อนบ้านร่วมทำสงครามจะยึดครองโลกกับรัฐบาลญี่ปุ่นจักรพรรดิญี่ปุ่น เสรีไทยเนี่ยอยู่กันคนต่างประเทศคนละจุดคนละจุดนะครับ เริ่มต้นก็จุดประกายจากข้างนอกนะครับล็อบบี้ประเทศใหญ่ๆแล้วบอกว่าเราไม่ได้เห็นด้วยนะเพราะนั้นเราไม่เอาเพราะเราก็ตั้งผู้นำของเราเคลื่อนไหวทั้งสนับสนุนอีกฝั่งตรงกันข้ามนะครับฝั่ง สหรัฐอเมริกาแล้วก็ภาคี นะครับดำเนินการทั้งในประเทศนอกประเทศอังกฤษด้วยนะครับ ฝึกกันตอนนอกประเทศแล้วก็เข้าไปฮะแล้วในประเทศก็เกิดกระบวนการ ขบวนการต่อต้านนะ จำได้ไหมถ้าดูหนังเรื่องโคโบรินะคู่กรรมใช่ไหม <laughs> ชาวบ้านเนี่ยลักขโมยน้ำมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เจตนากันแล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าคนไทยถ้าไม่เอาสักอย่างเลยนะมันจะมีพฤติกรรมต่างๆเกิดขึ้นแล้วตอนหลังเมื่อพลังมาประสานกันปุ๊บเนี่ย นะครับถึงแม้ว่านะประเทศไทยอยู่ในกลุ่มแพ้สงครามโลกแต่เขาเห็นว่าความพยายามที่ชอบธรรมนะครับแล้วเป็นเจตจำนงของประชาชนจริงๆไม่ได้เกิดจากการขู่บังคับของอำนาจจักรพรรดิขององค์ไหนนะสำหรับเมื่อก่อนนั้นจักรพรรดิอังกฤษนะครับแต่ว่า <laughs> ปัจจุบันนี้มันเป็นแหมมันมหาจักรพรรดิสามโลกนะที่อยู่ในประเทศสยามประเทศ Thailand เนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ไม่ไม่ยอมรับทหารหรือจะเป็นจักรพรรดิประยุทธ์ก็แล้วแต่เนี่ยคุณเป็นกบฏเมื่อมันเป็นกบฏวันนี้นะครับพี่น้องให้สังเกตนะครับในประเทศเริ่มมีจุดต่างๆที่เขาออกมาไล่ทหารนะคำว่าออกไปออกไปประยุทธ์ออกไปมันมาแล้วนะครับ ประยุทธ์เนี่ยจะยิ่งกว่าถนอมอีกนะครับ หางจุกตูดแน่นอนแล้วครับแล้วถ้ามายิงประชาชนก็อย่าหวังว่าจะหนีไปประเทศไหนได้นะครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศวันนี้เราเราได้พูดคุยกันถึงลักษณะว่านะครับถ้าเกิดปรากฏการณ์ให้เขาจับตาเรียบร้อยส่งข้อความข้อมูลเพิ่มเติมไปเรียบร้อยแล้วว่าให้จับตาประเทศไทยนะครับ ให้จับตาประเทศไทย แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดปรากฏการณ์อะไรต่อจากนี้ให้รู้ไว้ว่าไอ้แก๊งต่างๆที่มันอุปโลกตัวเองขึ้นมานี้นะครับ มันเป็นแก๊งที่ต้องการที่จะยึดอำนาจไปอยู่ในกลุ่มของตัวเองเป็นเผด็จการเผด็จการใต้ระบอบภูมิพลแล้วก็มีกลไกองคาพยพต่างๆทำงานร่วมกันมานานแล้ววันนี้ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนในเบื้องต้นไปแล้วแล้วต่อไปเนี่ยถ้าพวกนี้ไม่ได้ดั่งใจมันอาจจะทำมากกว่านี้ ขอให้รู้ไว้ว่าพวกนี้อยู่ในข่ายที่จะเป็นเรียกว่า crimes against humanity นะครับไปไล่ฆ่าประชาชนคนบริสุทธิ์เพื่ออำนาจของตัวเองทำเป็นระบบ อยู่ในข่ายเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันยึดอำนาจได้ยังไงเนี่ยนะฮะเรื่องกระบวนการยุติธรรมนี่ก็ถ้าฆ่าฟันประชาชนเนี่ยนะ การต่อจากนี้เนี่ยก็อย่าได้หวังว่าจะรอดนะครับอย่าได้หวังว่าจะรอด ทีนี้ในประเทศมันก็จะมีคนลุกขึ้นมาเต็มๆแล้วต่างประเทศเราเนี่ย บอกได้เลยนะครับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยยืนยันมาตลอดและเราหนักแน่นผมวันนี้ผมงานส่วนตัวทิ้งไว้ก่อนผมเดินสายพูดคุยกับตัวแทนรัฐบาลตัวแทนองค์กรต่างๆนะครับ ยุโรปออสเตรเลียอเมริกาแล้วก็เอเชียเนี่ยถึงเวลาจำเป็นเราจะใช้ความเป็นนักสิทธิมนุษยชนนี่แหละเอาหลักฐานที่เป็นกลางที่สุดแต่ยึด มุมมองจากหลักสิทธิมนุษยชน ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันละเมิดอย่างไงแล้วก็กระบวนการที่ ปั้นอำนาจทางการเมืองแล้วก็จะให้ได้ผลประโยชน์ทางการเมืองเพื่อครอบครองผลประโยชน์ด้านอื่นๆทั้งประเทศเนี่ยครอบงำประเทศมาตลอดเนี่ยกำลังจะต่อต้านกระบวนการประชาธิปไตยแล้วไปละเมิดสิทธิมนุษยชน เราเอาความจริงตรงนี้ไม่ต้องบอกเป็นเหลืองเป็นแดงไม่ต้องเข้าข้างดอกเตอร์ทักษิณไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเรายืนหยัดตรงหลักของเราตรงนี้นะครับ จะสู้ตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับคนไทยทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่าเพราะว่าระบบระบอบอย่างนี้เราเอาไว้ไม่ได้แล้วการชี้แจงของเรานั้นนะครับ เราถ้าเราสามารถเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเข้า ยู เอ็น นะครับพี่อเนกได้คุยกันนะครับ ก็เอาให้ถึงตัวเลยนะครับไปยื่นถึงตัวแล้วที่จริงเนี่ยวันนี้ ภาษาที่ต่างชาติเขาใช้เนี่ยเป็นภาษาที่เรายัดใส่ปากให้เขานะครับผมผมอยากจะอาจจะมองเข้าข้างตัวเองแต่ว่าจริงๆต่อถ้าเราไม่ยัดใส่ปากให้เขาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว ข้อความที่ปรากฏนะในในถ้อยแถลงของต่างชาติ นะครับมันเป็นสอดคล้องกับข้อความที่เราได้นำเสนอมานานนะครับแต่ของเราถูกปิดนะครับประเทศไทยจะอ่านไม่ได้เพราะว่าเราพูดว่ามันเป็นองคาพยพของกษัตริย์ภูมิพลระบอบภูมิพลที่ฆ่าประชาชนมานานแล้วก็ใช้กำลังทหารและตอนหลังเนี่ยมีตุลาการมีองคาพยพเรื่องสื่อเรื่องคนชั้นสูงเนี่ยรวมหัวกันเป็น political machination นี่แหละ นะครับครอบงำประเทศแล้วทำร้ายประชาชนมาตลอดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้เป็น episode สำคัญแล้วจะเริ่มทวีความรุนแรงอาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองให้เขาจับหูจับตาแล้วเราก็จะใช้ภาษาซึ่งสากลก็คงจะต้องหนีไม่พ้นน่ะต้องเอานะเป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับต้องมีการ บังคับใช้กฎหมายให้สมบูรณ์นะครับมีการเคารพกฎหมายนะแล้วก็จะต้องเคารพหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิถีทางประชาธิปไตยในการแก้ปัญหาสันติวิธีเจรจาต่อรองกันแล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุดแต่ต้องเป็นประชาธิปไตยและต้องเคารพหลักสิทธิมนุษยชน วันนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันไปอยู่ในกระแสของชาวโลกไปแล้ว แล้วถ้าต่อไปเราตั้งตัวอะไรกันขึ้นมาต่อต้านเนี่ยบอกได้เลยครับ ใครก็แล้วแต่ถ้าขึ้นตั้งตัวขึ้นมาเป็นผู้ที่บอกว่าไม่ยอมรับอำนาจของรัฐบาลในประเทศไทยจะเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นหรือแม้กระทั่งจะตั้งเป็นกองนะต่อต้านจับกบฏปราบกบฏอ่ะ ถ้าประชาชนหกสิบจังหวัดลุกขึ้นมาพร้อมกันบอกว่าไอ้ประยุทธ์คือกบฏถ้ากษัตริย์ภูมิพลเซ็นลงชื่อด้วยก็คือกบฏเพราะอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน แล้วไอ้พวกกระบวนการที่ออกมามันปล้นอำนาจอธิปไตยของประชาชนไปราบคาบนะครับรัฐบาลไปสภาไปแล้วนิติบัญญัติเป็นของมันหมด เราไม่เอาอะ เราก็ต้องบอกว่าใช้กระบวนการเสรีไทยตรงนี้นะครับถ้าเสรีไทยบวกกันคือทั้งในประเทศนอกประเทศรวมพลังกันแล้วบอกว่าไอ้นี่มันเป็นกบฏไม่ใช่รัฐบาลของเรานะ พี่น้องก็นึกภาพกันแล้วกันครับต่างชาติเขาหนุนความชอบธรรมฐานะที่เป็นประชาชนขอให้ยืนมาให้ได้หกสิบจังหวัดเป็นอย่างน้อยประกาศว่าไม่ยอมรับอำนาจการบริหารสั่งการของนายประยุทธ์จันทร์โอชาหรือใครก็แล้วแต่ลายเซ็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่เบื้องหลัง เราไม่ยอมรับเพราะอำนาจจริงๆเป็นของประชาชนและเรานี่แหละ มวลมหาประชาชนตัวจริงหกสิบจังหวัดไม่ยอมรับ แล้วก็รัฐบาลที่เราเลือกเข้าไปแล้วตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่นะครับใครจะมาฉีกไม่ได้นายประยุทธ์เป็นใครจะมาฉีกรัฐธรรมนูญน่ะแค่ประกาศนั่งโต๊ะแล้วประกาศว่าให้รัฐธรรมนูญสิ้นสุดแล้วก็อุปโลกตัวเองเรียกคนนู้นคนนี้เข้าไปไปพบเนี่ย นะครับแล้วไปกักขังเขาอีกต่างหากเนี่ย สมองหมาปัญญาควายนั้นที่เขาทำกันนะครับทั่วโลกเขาไม่ทำกันเพราะฉะนั้นในเมื่อทำอย่างนั้นเราก็บอกคุณไม่ใช่ผู้นำของเราคุณไม่ใช่คนที่เราให้คุณจะมาใช้งบประมาณภาษีของเราได้ไงคุณไม่ได้มาจากพวกเราก็คือกบฏเมื่อเป็นดังนั้นในประเทศนอกประเทศพูดภาษาเดียวกัน พี่น้องก็ลองนึกภาพดู จงนะวันนี้นะครับเราต้องหนีให้รอดพ้นจากการ จัดการของพวกนายทหารเหล่านี้ทหารเนี่ยมันเป็นนะคนที่ถูกฝึกให้ฆ่าให้วางแผนฆ่าให้วางแผนกำจัดกฎคนอื่นกฎศัตรูเนี่ยโดยอาชีพ เพราะนั้นเขาจะมีข้อมูลเขามีวิธีการนะครับพี่น้องต้องเอาตัวให้รอดในตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่พี่น้องทำได้เลยนะครับตามจังหวัดต่างๆนั้นอย่าได้หยุดวันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะแสดงความกลัวแต่จะต้องออกให้มันเห็นให้ชาวโลกได้เห็น พูดถึงในแง่นี้พี่น้องจะต้องเก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างที่ทหารทำกับพวกเรา แล้วการเคลื่อนไหวของเราทุกอย่างเนี่ยถ้ามีสื่อไปได้ให้ไปถ้าไม่มีสื่อให้ทำสื่อของพวกเราเองและต้องมีทั้งสื่อที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่ที่ซุ่มซ่อนตามมุมต่างๆให้เก็บภาพภาพให้ได้เยอะที่สุด ถ้าเขาทำประชาชนพี่น้องก็บอกไว้แล้วว่าอย่าได้หวังว่าจะรอดเงื้อมือกฎหมายทั้งในประเทศหลังจากประชาชนชนะแล้วหรือกฎหมายสากลถ้าพวกนั้นมันยังยืดเยื้อนะคุมอำนาจอยู่ นะครับจะต้องโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วถ้าพี่น้องออกไปเนี่ยพี่น้อง จังหวัดของพี่น้องเนี่ยเน้นให้ภาพมันชัดเจนที่สุดจะต้องมีแถลงการระดับจังหวัดของพี่น้องออกมาเลยว่าไม่เอาด้วยกับรัฐบาลนี้มันเป็นกบฏเราไม่ได้มอบอำนาจฉันทะอำนาจแล้วก็ประชามติของพวกเรานะฉันทามติของเราไม่มีให้พวกนี้ เป็นกบฏแล้วเราไม่ยอมรับแล้วประกาศให้ทั้งคนในประเทศและต่างประเทศได้เห็นว่ามันเป็นกบฏ ยืนยันหลักการนี้แล้วพี่น้องไม่ต้องกลัวข้างนอกเนี่ยกระแสมันมาอยู่แล้วบอกตรงๆวันนี้ผมเดินสายนะครับผมไม่ได้อยู่ในประเทศอเมริกานะครับ แล้วจะเดินสายไปทั้งนะออสเตรเลียยุโรปก็หลายประเทศนะครับ แล้วในประเทศเอเชียด้วยเดี๋ยวจะต้องดำเนินการและที่สำคัญที่สุดเราเอาที่หัวเลยเหมือนพี่อเนกพูดจดหมายถึง ยู เอ็น เนี่ยเป็นลักษณะว่าเราจะต้องให้เข้าใจถึงปัญหาที่ผ่านมาอย่างที่เป็นอยู่แล้วเราบอกว่าประเทศไทยวันนี้ประชาชนมันเติบโตเกินกว่าที่จะให้เผด็จการนั้นมาครอบงำได้อีก ทางรอดอย่างเดียวของประเทศไทยก็คือต้องสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ แล้ววันนี้เผด็จการกำลังครอบงำยึดอำนาจจากประชาชนไปเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลที่มาโดยไม่ชอบธรรมแล้วก็เสียงทั้งในประเทศจากพวกเราเอ่อจากพี่น้องที่บอกว่าไม่เอาหกสิบจังหวัดเป็นอย่างน้อยนะฮะประกาศขึ้นมาให้ชัด แล้วเสียงจากข้างนอกที่เราเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องแล้วถ้าเกิดมีรัฐบาลรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นมาอีกนะครับ government in exile พี่น้องก็นึกภาพแล้วกันนะ นับวันถอยหลังไอ้กบฏ ประยุทธ์และกบฏนะระบอบภูมิพลนี่ได้เลยฮะ ต้องล้มล้างกันทั้งระบอบและต้องสถาปนาอำนาจให้สูงสุดนะให้มันเต็มประชาธิปไตยเต็มสูงสุดแล้วนะแล้ว ที่ ยู เอ็น นั้นเราจะต้องขอให้เขาเนี่ยเราจะต้องผลักดันให้ไปถึงจุดที่ว่ามีการบอยคอตรัฐบาลที่มาไม่ได้มาจากประชาธิปไตย สหรัฐอเมริกาจอห์นแครีท่านได้พูดชัดเจนนะ เรียกแทบว่าจะสวนควันปืนนะครับ ประยุทธ์ประกาศขึ้นตำแหน่งปุ๊บจอห์นแครีพูดเลยครับ ว่าเขาจะต้องทบทวนความสัมพันธ์และความช่วยเหลือกับประเทศไทย เพราะว่าโดยกฎหมายนั้นเขาบังคับไว้ครับรัฐบาลอเมริกันนั้นจะไปให้ความสนับสนุนช่วยเหลือและคบค้าสมาคมกับประเทศที่เป็นเผด็จการไม่ได้ครับ ที่เขากลืนคำหน่อยหนึ่งก็เป็นประเทศจีนเพราะว่าผลประโยชน์นะครับทางธุรกิจมันเยอะแยะมหาศาลเขาก็บอยคอตนะครับอยู่ระยะหนึ่งพอสมควรเลยแต่ตอนหลังพอประเทศจีนพัฒนาขึ้นบ้างนะครับหลังจากเทียนอันเหมินมาหลายปีแล้วเนี่ย มันก็มีการผ่อนคลายก็เลยคบค้าสมาคมกันแต่จริงๆแล้วประเทศใหญ่ๆวันนี้เยอรมันประกาศแล้ว อี ยู เนี่ยเท่าไหร่กี่ประเทศฮะ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยพี่น้องก็นึกภาพกันแล้วกันครับจีนญี่ปุ่นเขาก็ต้องนะดำเนินการตามเสียงส่วนใหญ่ของทั่วโลกแล้วเอาง่ายๆเอานี่ดอกเตอร์ทักษิณถ้าจะมาร่วมขบวนตรงนี้เนี่ยง่ายมากเลยครับเพราะบารมีที่สร้างไว้ทั่วโลกเนี่ยก็มาเสริมกันก็เสรีไทยฮะไม่ใช่เพื่อดอกเตอร์ทักษิณไม่ใช่ตระกูลชินวัตรแต่เพื่อประเทศชาติลูกหลานเราเมื่อมารวมตัวเป็นกระบวนการเสรีไทยยุคสองสี่ห้าเจ็ดเออสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย พี่น้องก็นึกภาพดูความยิ่งใหญ่ของมันนะ ขอให้กำลังใจพี่น้องทุกหมู่ทุกเหล่าแล้ววันนี้นะพี่น้องจงกล้าที่จะออกไปนะ คุณป้าคุณยายทั้งหลายที่คิดว่าตัวเองโอ้ยแก่แล้วลำบากอันตรายออกไปเป็นอันตรายเราไม่ได้ไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนที่นปชเขาทำ ที่จะทำให้คนเนี่ยมันไปยิงเราที่เดียว แต่ถ้าเรารวมตัวกันหกสิบ หกสิบจังหวัดเป็นอย่างน้อยเนี่ยไอ้ทหารสองแสนคนนี่แค่ปกป้องกรุงเทพก็ต้องใช้ไปหลายหมื่นดีไม่ดีเป็นแสนนะฮะถ้าจะเอากรุงเทพให้อยู่นะ แล้วถ้าต้องกระจายมาตามจังหวัดต่างๆเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ฮะจะสู้ประชาชนได้เหรอแล้วถ้าเกิด คุณป้าคุณยายทั้งหลายไปนั่งศาลากลางจังหวัด นะให้สาวๆไปฉอเลาะกับนะ ตำรวจนายตำรวจนายทหารบอกมามาดูคุ้มครองพี่น้องเราหน่อยจังหวัดเราเนี่ยนะไปนั่งกินหอมตอมม่วนกันแล้วเรียกผู้ว่ามาแล้วก็คุยกันเรื่องประชาธิปไตยคุยปัญหาบ้านเมืองถ้ามันจะมาจับจะมายิงเรานั่งอยู่เฉยๆครับนั่งอยู่เฉยๆแต่ว่ากลางคืนต้องป้องกันตัวเองกลางวันเนี่ยแล้วก็สร้างภาพให้เห็นทั่วโลกว่าจังหวัดของท่านไม่เอาด้วยกับรัฐบาลนี้นะ แล้วก็อยากให้ ผู้ว่าเนี่ยไปรับคำสั่งพวกนี้นายอำเภอต่างๆที่เรารู้จักกันเนี่ยดึงครอบครัวอะไรเข้ามาให้หมดนายทหารลูกหลานใครนะครับเป็นทหารนะครับพ่อแม่ต้องมาอยู่ตรงนี้สื่อสารกันให้ถึงให้หมด แล้วพี่น้องก็นึกดูกันแล้วกันว่าไอ้พวกที่อยู่กรุงเทพมันจะอกสั่นขวัญแขวนนะ ผักไม้ไส้เครือทั้งหลายปูปลาอาหารต่างๆน้ำท่าไฟฟ้าต่างๆไม่ไหลเข้ากรุงเทพแล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหมูไปไก่ไม่มาแล้วมันก็พยองนะ ชาวบ้านได้ค่าแรงสามร้อยบาทไม่ยอมอ่ะ แล้ววันนี้เกิดชาวบ้านไหลออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเราจะอยู่จังหวัดของเราไอ้เรื่องข้าวปลาอาหารจังหวัดต่างจังหวัดมีปัญหาที่ไหนแล้วครับ รวมตัวกันให้ได้หกสิบจังหวัด มันจะรอดไปสักกี่น้ำพูดภาษาอังกฤษก็ how many waters can they go <laughs> มันจะไปได้กี่น้ำพี่น้องเราไม่ได้พูดด้วยความหยิ่งผยองแต่เราอยู่บนความชอบธรรมแล้ววันนี้ขอให้กำลังใจพี่น้องว่าเราต้องสู้กันแบบนี้ แล้วถ้าพี่น้องออกไปนะถ้ามันทหารมันจะมาจับนะ คุกทหารเนี่ยนะครับเอาไปเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ให้ดีคือถ้ามันจับวันนี้มันไม่ใส่ไปใส่คุกตำรวจมันจะไปใส่คุกทหาร เราจะต้องกดดันนะถ้าเอาจับพี่น้องเราเข้าค่ายปุ๊บเนี่ย เดินถือมือเปล่าไปกลางวันนี่แหละแล้วเรียกผู้สื่อข่าวไปด้วยเลยนะครับแล้วเข้าไปล้อมค่ายทหารแล้วบอกไปมือเปล่าๆให้เห็นเนี่ยถ้ามันยิงนะจับภาพเอาไว้ไอ้คนที่ยิงเนี่ยมันจะไม่รอด ต่อให้มึงรอดในประเทศไทยในศาลประเทศไทยมึงอย่าได้หวังว่าจะรอดในศาลต่างประเทศแต่พี่น้องต้องเก็บหลักฐานให้ดีมันไม่กล้าหรอกเพราะว่าทหารจริงๆส่วนใหญ่แล้วถ้าลุกพรึบมาพรึบมาหกสิบจังหวัดเนี่ยมันขาอ่อนหมดแล้วทหารแตงโมเนี่ยมันจะแข็งไปทั้งตัว แล้วมันจะยกปืนขึ้นหันไปหากบฏ มันยืนข้างพี่น้อง วันนี้ยุคประชาพาไปมาถึงแล้วพี่น้องผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับพี่บุตรไซพี่อเนกเรายืนหยัดอยู่ตรงนี้แต่ที่เรามั่นใจอย่างนี้เพราะเรามั่นใจในความถูกต้องชอบธรรม เขาจะอ้างว่าไปรักษาความสงบเรียบร้อยแต่มันไม่ใช่ครับ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะใช่แต่พอดูประกาศอย่างที่พี่อเนกบอกว่ามาตราห้านั้นนะครับประกาศฉบับที่ห้าที่บอกว่าอันนั้นล้มล้างอำนาจรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยบัง งดใช้ชั่วคราวแต่ว่าการงดใช้นั้นมาตราสองไม่งดแล้วก็ให้สวยังอยู่องค์กรอิสระที่เป็นเครื่องมือเขายังอยู่ครบทุกอย่างเนี่ยกะจะกินรวบประเทศครับอย่างนี้เนี่ยมันเข้าข้างชัดเจนแล้วไปปราบม็อบเสื้อแดงนะครับที่อักษะแต่ไม่ทำอะไรเลยนะกับม็อบที่คปทแล้วไปฉลองชัยกันขึ้นไปกราบตักของพุทธอิสระอย่างเงี้ย มันเห็นชัดเจนว่าไอ้ทหารนี่มันไม่ได้เป็นทหารที่เข้ามาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อประเทศชาติแต่เป็นทหารที่รับใช้เผด็จการเพื่อจะบีบบังคับแล้วก็เราก็เห็นการใช้อำนาจนายประยุทธ์เนี่ยกลายไปเอาไปเอามากลายเป็นว่าเป็นคนที่บ้าอำนาจเหลิงอำนาจที่สุด ยอมรับแต่ยังไงก็เขาไม่มีราคาที่เราจะยอมรับอยู่แล้วพี่น้อง วันนี้พี่น้องต้องแสดงความกล้าในการทำในสิ่งที่นั่นแหละใช้สันติวิธีแต่ต้องป้องกันตัวเองนะครับเวลายามดึกยามดื่นไม่ต้องไปเฝ้าก็ได้ แต่ตอนกลางวันต่อให้ทหารอยู่นะ พี่น้องเนี่ยถ้าเป็นคุณป้าคุณยายเนี่ยเดินจับจูงมือกันไปแบบสันตินะครับ ไม่มีอาวุธมือเปล่าเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย ลูกหลานพี่น้องเขาไม่กล้ายิงแต่ว่าทุกครั้งที่พี่น้องทำต้องมีทีมงานที่ถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับเก็บบันทึกเอาไว้ นะครับวันนี้ยังไงเนี่ยเขาปิดประเทศไม่ได้หรอกครับแล้วก็ปิดกั้นในเรื่องของการบันทึกข้อมูลข่าวสารไม่ได้เด็ดขาด นะครับถ้าพี่น้องเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับ คือเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นเอาตายถึงจะต้องจับกบฏมาแล้วต้องบั่นหัวนะครับกิโยตินอะไรเงี้ยเหมือนเพลงขึ้นรายการพี่บุตรไซนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องให้ในประเทศชาติปัดกวาดนะระบอบที่มันไม่เป็นสากลระบอบที่มันเป็นพิษเป็นภัยนะครับ เป็นวังวนน้ำเลือดน้ำหนองนะครับประชาชนครั้งนี้ก็ตายอีกนะครับที่อักษะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยให้ระบบอย่างนี้ทำร้ายประเทศชาติต่อไปไม่ได้วันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นเสรีไทยลุกขึ้นมาช่วยกันเปลี่ยนระบอบก็ไม่ผิดนะครับทั้งในและนอกประเทศจะช่วยกันแล้วก็ยืนยันนะครับลูกหลานของพี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนี้นะทั้งพี่อเนกพี่บุตรไซผมอาจารย์ชูพงศ์นะครับคุณอาคมนะครับแล้วอีกหลายท่านที่ร่วมกระบวนการที่บางคนก็ไม่อยากจะเปิดเผยชื่อแต่เราทำงานกันมานานเนี่ยวันนี้เครือข่ายมันขยายไปหลายทวีปแล้ว นะครับ เราจะดำเนินการด้วยวิธีการทุกวิธีทางที่เราทำได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งวิธีทางที่เป็นสากลนะครับแล้วก็ไม่ต้องฆ่าต้องฟันกันเพราะเราก็รักประเทศชาติบ้านเมืองเราไหมเหมือนกันนะครับไม่อยากจะเห็นบ้านเมืองเนี่ยเป็นเศษขยะนะครับเป็นซากปรักหักพัง แต่การแล้วการที่พวกเราเนี่ยลุกขึ้นมาพร้อมกันนี่แหละมันจะทำให้นะเราชนะได้โดยที่ไม่ต้องมีการฆ่าฟันกันบ้านเมืองไม่เสียหายและมันจบโดยเร็วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างชาตินะครับผมขอเรียกร้องให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันลุกขึ้นมาประกาศจุดยืนว่ากบฏนั้นไม่ใช่ผู้นำที่ชอบธรรมของเราท่านก็คือกบฏต่อให้มีพระปรมาภิไธยเราก็ต้องยืนยันว่าเป็นกบฏในประเทศพี่น้องแสดงออกทุกทางที่พี่น้องทำได้นะครับ รักษาความชอบธรรมของการเป็นเจ้าของอำนาจแล้วชี้มือไปที่กบฏนะครับทุกคนนะครับช่วยกันทำแล้วข้างนอกประสานเสียงแล้วเราช่วยกันล็อบบี้รัฐบาลต่างประเทศนะครับ คือคือ ทางฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยต่อให้เอาความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ภูมิพลมาอ้างนะครับแล้วก็เอาเอาเอาทหารอีกสิบทหารแต่งตัวอย่างดีนะครับมีคำอธิบายอย่างเลิศหรูเนี่ยการรัฐประหารมันอธิบายกับชาวโลกไม่ได้เลย นะครับยังไงก็แล้วแต่เขาไม่มีความชอบธรรมในสายตาชาวโลกเขาแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นประกาศนะครับฉบับที่สิบแปดหรือสิบเก้าเนี่ยที่บอกว่าล้มล้างอำนาจรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนะครับยกเลิกไปทั้งหมด นะครับเขาเป็นกบฏโดยสมบูรณ์แล้ววันนี้มาช่วยกันปราบกบฏด้วยขบวนการเสรีไทยนะครับเพื่อเปลี่ยนระบอบประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แล้วยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยสันติวิธีนะครับแล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนผมใช้คำว่าสิทธิคำว่าสันติวิธีอหิงสา แต่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีอาวุธแล้วคุณไม่พร้อมที่จะต้องป้องกันตัวเองและในที่สุดอาจจะต้องถึงขนาดใช้อาวุธห้ำหั่นกันเพราะการต่อสู้ทางการเมืองนั้นมีหลายมิติแต่นั่นนะครับฐานะพวกเราที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนเราไม่ไปถึงตรงนั้นให้คนที่เขาทำงานทำกันไปพี่น้องประชาชนที่ไม่ฝึกอาวุธนะถึงฝึกอาวุธก็วิ่งไล่ยิงเขาไม่ได้เพราะว่าแค่จะยืนก็ลำบากแค่เคี้ยวหมากก็ไม่อร่อยปากแล้วอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องเล่นในจุดแข็งของเราเอาจุดอ่อนเป็นจุดแข็งครับถ้าพี่น้องที่นะอายุเยอะเป็นคุณป้าคุณยายเนี่ยไปนั่งในที่สว่าง เอาสื่อนะแสดงเห็นออกมาแล้วก็ถ้าเกิดเขาจะจับเนี่ยไม่ต้องลุกไม่ต้องเดินไปไหนครับนั่งขัดสมาธิอยู่นะแล้วก็สงบเรียบร้อยถ่ายภาพให้มันชัดเจนดูซิว่าลูกหลานพี่น้องที่ที่มันกินภาษีเงินเดือนของพี่น้องที่มันเป็นทหารเนี่ยนะมันจะเอาปืนยิงพี่น้องไหมหรือถ้ามันจะต้องอุ้มพี่น้องเข้าไปอยู่ในค่ายทหารก็ให้มันอุ้มครับ จังหวัดหนึ่งขอแค่ห้าหมื่นคนเนี่ยมันจะมีปัญญาอุ้มไหมครับไม่ต้องห้าหมื่นห้าพันพอยึดจังหวัดพี่น้องได้แล้วใครจะมันจะมาอุ้มจะยิงพี่น้องแต่ว่าต้องอย่าลืมป้องกันตัวเองครับแล้วก็ถ้าเป็นกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พี่น้องก็ต้องหลบไปแล้วก็ให้เฉพาะคนที่เขารักษาการเนี่ยเขาดูแลกันอยู่นะครับมันก็เป็นเรื่องยุทธศาสตร์พี่น้องต้องไปคิดกันระดับลึกนะครับรายการนี้คงจะพูดทั้งหมดไม่ได้เอาละผมก็อาจจะพูดยาวไปนิดนึงขออนุญาตให้พี่บุตรพี่อเนกนะครับกรุณาปิดท้ายแป๊บหนึ่งครับเชิญเลยครับ
ครับก็
ยังอยู่นะครับโอเคครับ
ปิดท้ายกันสั้นๆนะฮะ ครับ ขอขอบคุณนะพี่น้องทุกคนที่ตั้งฟังนะตั้งแต่ ดรปิดไมค์ครับนะขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่ ร่วมกันฟังตั้งแต่ต้นรายการจนถึงนาทีนี้นะฮะ สิ่งที่พวกเราออกมาพูดนี่ มันเป็น ปัญหาดีและมีเป็นกำลังกำลังใจในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ครับ คือบอกตามตรงว่าพวกเราเป็นเจ้าหน้าที่ของ เอ็น จี โอ ครับเป็น เอ็น จี โอ ของ ซี ไอ พี ซี ที่มีเครือข่าย สองพันห้าร้อย องค์กร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ นะฮะและพวกเราก็เป็น เอ็น จี โอ ของ ซี พี ซี ด้วยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราคือเจ้าหน้าที่ คณะหนึ่ง ที่อยากให้กำลังใจพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงที่ฝักใฝ่ ต่อความยุติธรรม นะฮะผมเชื่อว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ฝักใฝ่ต่อความยุติธรรมและอยากเห็นความสงบสุขในบ้านเมืองเกิดขึ้นนะท้ายนี้ผมขอกำลังขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะแล้วก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขและปลอดภัยจากต่างๆนะสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องช่วยกันเราต้องร่วมมือกันครับอย่าทอดทิ้ง ผมขอให้กำลังใจจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับก็โอ้นะครับในช่วงท้ายของรายการนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่ ขอบคุณพี่อเนกแล้วก็พี่บุตรไซนะครับที่พี่บุตรไซด้วยเพราะพี่บุตรไซอยู่หลังฉากนะครับดำเนินการถ่ายทอดก็ทั้งนางนปชมหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็เครือข่ายพี่น้องเราเดี๋ยวมีคลิปออกมานะครับยังไงพี่น้องก็นะครับกรุณาช่วยกันพิจารณาว่าถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมแบ่งคลิปเป็นช่วงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ทั้งหมดประมาณสี่คลิปนะครับจะได้ฟังแล้วนะครับมันน่าจะได้ จบภายในเวลาครึ่งชั่วโมงไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่ละช่วงแต่ละช่วงมีสี่ช่วงเรียงตามลำดับนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ให้แล้วก็พี่บุตรไซก็คงจะมีคลิปเสียงนะครับที่เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องของหลักการแล้วก็เป็นเรื่องของ วิธีการปฏิบัตินะครับอาจารย์ชูพงษ์ท่านได้ฝากข้อความมาด้วยก็ฝากขอบคุณอาจารย์ชูพงษ์ไปด้วยแล้วก็เรียนสายผ่านไปทางคุณอาคมนะครับ เนื่องจากช่วงที่ผมเดินทางเนี่ยนะครับบางทีอาจจะติดปัญหาว่ายังจัดรายการด้วยกันไม่ค่อยตรงเวลายังไงนะครับกรุณานะ ติดต่อมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีถ้าช่วงไหนที่ผมสามารถจะจัดโดยใช้มือถือได้อะไรได้ก็หรือว่า iPad นะครับก็ก็จะพยายามทำในทุกที่ที่ทำได้ก็ให้ติดต่อมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามนะครับฝากความรู้สึกถึงไปยังพี่น้องที่อยู่นปช ยู เอส เอ นะครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยแต่ว่าเมื่อวานก็ฝากเสียงผ่านพี่บุตรไซมาก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณความเห็นต่างๆแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องสู้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับ เมื่อมันมืดสุดๆถึงขนาดเขานะครับ ทำการรัฐประหารในจังหวะที่ไม่ควรจะทำวินาศกาเลวิปริตพุทธินะครับมันเป็นความวินาศของระบอบเผด็จการไทยนะครับแล้ววันนี้ถึงโอกาสที่ฟ้าสีทองผ่องอำไพนะครับประชาพาไปเพื่อประเทศชาติไทยจะได้ก้าวพ้นจากอำนาจมืดนะครับโลกมืดตามระบอบนะที่ที่ต้องเรียกว่าระบอบภูมิพลราชาธิปไตยหรือว่าอมาตยาอะไรก็แล้วแต่นะครับระบอบที่มันชั่วร้ายที่ครอบงำประเทศไทยมันใกล้แล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องต้องช่วยกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเราจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ